สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อในช่วง สายๆหน่อยของวันที่ แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ส พาโชคกะ มาอยู่ที่วัดกุดแห่ธรรมวิเวกนี่แหละครับ เมื่อนี้กะพี่น้องครับมีอยู่ครับแต่กับบ่หลายขึ้นเมื่อวานนี่ครับก็ค่อยมีมาอยู่ครับ ก็มาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับก็ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับว่าพี่น้องเพิ่นสิมาหลายปานใดมื้อนี้ครับ ก็มีอยู่ครับแผงลอตเตอรี่ก็ยังมี ปะปายอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็ส พาโชคก็สิพาเข้าไปกราบนมัสการ พระอาจารย์ก่อนครับอันดับแรกครับ ตามแอดมาครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคก็มาอัปเดตครับ อัปเดตยอดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ครับ
วันตอนนี้ สามล้านสามละ
นี่แหละครับท่านผู้ชมยอดณ
สามล้าน
วันที่แปดครับตอนนี้เวลาก็เกือบ
ยังบ่ทันเอาเขาอีก
เกือบเที่ยงเนาะครับเกือบจะเที่ยงแล้วนี่
ประมาณ ห้าหกหมื่น
ยอด
เดี๋ยวมาถวายมาเช้าห้าหกหมื่น
สามล้านสามแสน
แม่
ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด
ผูกแขนสิไปใส่ยูทูบ <laughs>
จุดสองหนึ่งครับจุดสองหนึ่งครับ
เออ โอ้วันที่สิบห้าบ่มาบ่ มากับบ่ต้อง
จุดสองหนึ่ง
ผูก สีนั่นเออมาที่สิบห้ามาผูกมันจังสิ
ครับ นี่แหละครับยอดณมือนี้ครับ
เออ
วันที่แปดครับ
บ่ผูกมันรัดไว้ก่อนมันบ่เข้าเลยบัดนี้
ช่วงสายๆนี่แหละครับ
เออเอาซาธุ
ช่วงสายๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละครับยอดณปัจจุบันนี้ครับ
เก้าโมงเช้าเด้อลูกเด้อพากันมา เก้าโมงเช้า
นี่แหละครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคก็ได้นำยอดณปัจจุบันมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วนะครับเด้อบางที่ ถ้าผู้ใดสิเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้ครับ ยอดสวยอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ มาตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวส พาโชคก็ สิพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆแล้วครับไปเบิ่ง แต่ละมุม ครับเจ๊จินดาคนเดิม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เจอกันเสมอแล้วครับเฮ้าช่วงนี้
เมียนเมียน
ครับ
จะคอยอยู่
โอ้มีพี่น้องถามมาว่า วิ่งวิ่งบนหรือวิ่งล่างมาสั่นพระเจ้าถาม
ไม่ สามสามก็วิ่งหมดแล้วทั้งบนทั้งล่างเนาะ
โอ้วิ่งทั้งบนทั้งล่างมันบ่ครับพี่น้องถามมาว่า
คันมาเก้ากับทั้งทั้งบนทั้งล่างอะเนาะมันเลยมาเนาะ
อ๋อ คือวิ่งสองตัวนี้มันบ่ครับ
แม่น
สามกับเก้านะครับ
แม่น
นี่แหละครับเจ
จ้า
ผมมาถามให้พี่ให้น้องแล้วครับเด้อแอดมาถามแล้วเพิ่นเจเพิ่นบอกว่า ให้วิ่งทั้งบนทั้งล่างเอาโลดว่าซั่น
แม่น
ขันมัก ขันบ่มักกะรูดผ่านคือเราว่าล่ะครับ
มันสิมาในคือกันกับมาเจ็ดบ่
ครับผม
นักเขาก็เจ้าก็ได้เงินหลายอยู่เด้
อืม ก็มี บางคนก็บอกเอ้ยขอหมายเลขโทรเจ๊จินดาแนวสั่นก็เลยบอกว่าเจ๊จินดาเราบ่สะดวกปานใดว่าซั่นดอก
มาได้เลยเลย จ้า มันโทรมาหลายแมว
ครับ
อืม
ก็ยังว่าน่ะเนาะเพราะว่าหาลังเทื่อกับมันบ่สะดวกเนาะเจเนาะ
แม่น
ก็คือว่าน่ะ
เฮาเฮาเฮาขายลอตเตอรี่ลางเทื่อก็รับโทรศัพท์นั่นสิล่ะก็คุยเนาะคันเฮาคันเฮาบ่รับเขาเจ้าก็สิให้เฮาจั่งซี้ล่ะ
อืม ครับมันก็อันนั้นล่ะมันเป็นธรรมชาติครับ
แม่นมันก็บ่สะดวกเนาะ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมฟังจากเจจินดาเพิ่นบ่สะดวกที่จะให้อัน
แม่นจ้า เบอร์โทร
โทรปานใดว่าซั่นครับเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นก็ทำงานว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น
ก็ขอโทษขอโพยพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ
จ้าไอ้เบิ่งเอาในคลิปอะค่ะเพิ่นสิได้อันมีกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่ค่ะ
ครับก็เบิ่งในคลิปนี่ล่ะเนาะ
<laughs> เออ
เบิ่งน้ำกันไปน้ำกันนี่แหละพี่น้อง
อืม แม่น
ตามสอพาโชคมาซุมือซุมือครับเดี๋ยวกัน
แม่น วิ่งก็วิ่งสามข่อยมักสามคือกันกับข่อยมักเจ็ดนั่นล่ะ
ครับ อืม
บัดนี้เก้างวดนี้มันเข้ามาแล้วแต่ว่ามันบ่ไปเที่ยวคืองวดก่อน
อ๋องวดงวดงวดที่แล้วเก่ามันไปเที่ยวเนาะแต่เจ็ด
<laughs> ออกเจเลียเหรอ เออ
<laughs> งวดนี้บ่มีบ่บ่ได้ไปเที่ยวไสมันบ่เก่าก็ได้
แม่น เก้าเฮ็ดมึงเกิ่ง
เออสามก็ยังอยู่เก้าก็ยังอยู่
แม่น
บ่ให้ไปเที่ยวจักโตวันน่ะไปงวดนี้
แต่ว่า มันมาอีหลีเลยคันเพิ่นคันคันเพิ่นได้ได้วิ่งมา
ครับครับ
อืม มันเข้าแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิวิ่งสามหนักกว่าเก่า
โอ
เพิ่น้
อันนี้ตามตาม
เจ้าของวิ่งเพิ่นว่าจั่งซั้น
ตามแหล่งข่าวมันบ่เจครับ
แม่นตามแหล่งข่าวที่ได้มาหม้องหม้องหม้องเพิ่นวิ่งหลายล้านเนาะ
ครับผม
อืม
นี่แหละครับพี่น้องก็ฟังเอาไว้เด้อเจจินดาเราบอกว่า
จ้ะ
ตามแหล่งข่าวผู้เพิ่นเคยวิ่งได้หลายล้านเพิ่นบอกว่าหนักสามมาสั่นครับ
แม่น หนักสาม
ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อเก้าก็ได้ครับแต่ว่าอย่าหนักหลายว่าสั่น
จ้ะ แม่น
หรือเฮาสิเอาท่อกันก็ได้เนาะ
แม่นมักหลายเอาหลายค่ะ <laughs> ได้ซื้อตัวเดียวน่ะมันได้เงินอยู่แล้ว
ครับ <laughs> เอ้าเลขตัวเดียวมันได้เด้เนาะ
เนาะ ว่ามันได้แล้ว
ครับ
เฮาสิบ่มักแล้วเลขตัวเดียวคิดว่ามันบ่
อืม
มันบ่เร้าใจเท่าสามตัวสองตัวเนาะ
ครับ
เออ
นั่นแหละมัน
วิ่งก็วิ่งบ่หลาย
อืมคันวิ่งนี่ที่จริงมันมัน อัตราเสี่ยงมันสิบ่ใครหลายเนาะ
แม่น
การวิ่งนี่
เออเฮาทำงานนั่นเดือนหนึ่งมีสองเทื่อละวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนาะ
ครับ
อืม
มันก็โอเคเด้เนาะโอเคก็โอเคเด้เนาะ
เออเฮาทำงาน ฮะ แม่น
อืม เพิ่นว่าไป
เฮาทำงานส่ำนั้น
ไปรับจ้างสิบปีบ่ว่าซ้ำได้หวยดีเทื่อนึงว่าซั่นเพิ่นว่าเด้เนาะ
แม่น <laughs> จัดจวดเลยนะตายเป็นตาย
อืมอันนี้ ครับ <laughs> ถ่ายเป็นตายเจ๊จินดาแล้วว่าครับก็ขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆครับ
จ้า
ซื้อมั่งไม่ซื้อมั่งเดินไปเดินมา
นี่แหละครับ พี่น้องครับเฮงครับจะเปิดบอกถ้าไม่ซื้อมันไม่เฮงต้องซื้อให้เฮง
เออ
อืมนี่แหละครับท่านผู้ชมคือ
ต้องรอก่อน
น้อยมือนี่ครับ
ดังก็หลายปีเป็นปีแล้วถึงจะดังได้
น้อยมือนี่ครับแต่เปิดบอกว่าถ้าพี่น้องได้ไปแล้วต้องซื้อ
ถ้าดังเร็วต้องสามตัวไปเลย
พี่น้องได้ไปแล้วต้องซื้อครับถ้าบ่ซื้อมันบ่แห้งว่าสั่นแต่เปิดว่า
ใช่มันไม่เฮง
มันต้องซื้อสามน้อยครับมันต้องซื้อสามน้อยนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเอาไปแล้วต้องซื้อสามน้อยนะครับเด้อต้องซื้อสามน้อย
แล้ว อะไรทำไม
อืม
โอ้
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังครับ ศูนย์เก้าสาม หกห้าหก เก้าสามสามเก้า
เขาบอกถ้าเอาไปเล่นน้ำเฮงมากเลยเลขฮานอยเนี่ยเฮงเข้าทุกวัน
หกห้า ห้าหกเจ็ดสองสองเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาไปแล้วต้องซื้อนะครับเด้อแต่เปิดแล้วบ่พอใจถ้าบ่ซื้อครับ
ไม่ใช่ไม่พอใจมันไม่เฮง
มันมันมันไม่เฮงอืมแกบอกว่ามันไม่เฮง
เออไม่เฮงใช่ ไม่เฮง
ถ้าซื้อแล้วจะเฮงครับ
ใช่มันไม่เฮง
ครับขอบคุณหลายๆครับแต่เปิดครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมตะเปิดบอกว่า หวยห้าน้อยของตะเปิดบอกว่าถ้าเอาไปแล้วพี่น้องต้องซื้อนะครับเด้อ เพราะว่าถ้าบ่ซื้อมันบ่เฮงว่าซั่นละว่าครับก็ พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาครับว่าชอบตัวใดมักตัวใดพี่น้องก็จังลงทุนนะครับ แต่เปิดเราก็บ่ได้ฮู้หรอกครับแต่ว่าบางครั้งมันก็ถูกอยู่ครับของเราก็ได้ครับพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เอาเองครับ
แล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
แต่วันนี้รู้สึกว่าพระลักษณ์จะโทรมาแล้วนะครับ
พระลักษณ์พระรามบอก
อืมอืมอืม
ครับ
น้องพระรามบอก
ใช่ครับ
พระรามนี่ถือสอนแต่พระรามนี่เป็นคนแผงสอน
เมื่อวาน อืมเมื่อวานพระรามโทรมาแล้ว
ตอนนั้น ตอนพระรามโดน
พระรามโทรมาแล้วเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวพระลักษณ์
โดนหอกเออ ตอนพระรามโดนหอกพระลักษณ์ให้หนุมานไปเอายาที่เขาพิจิกูฏ
โอ้โห
ไป
อ่า
ลายลายลาย
ที่จันไปที่จันทบุรีใช่ไหม
ลายตะเปิดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันรู้จักประวัติศาสตร์
บอก บอกว่าให้พระลักษณ์ไปเอายาหน่อย
ประวัติศาสตร์กับพระพระลักษณ์พระรามนะประวัติศาสตร์พระลักษณ์พระราม
พระรามนี่โดนหอก โดนหอกอะไรโมกขศักดิ์
อืมโอ้โหลายลาย
อ่า
อ่ะ
ก็บอกเอ๊ะทำไมถึงเอาไปหอกมาแทงกันได้วะ
โอ้
เนาะ
อืม
นี่ผมบอกพระไปองค์นึงอยู่หนองคายถูกแกเอามาให้ห้าร้อยผมบอกโห้
โอ
ถูกเป็นแสนมาให้ห้าร้อยเดี๋ยวต่อยท้อง
ไม่เป็นไร เอฟ ซี เอฟ ซี
เมื่อวานมีอาจารย์คนหนึ่งส่งข้อความมาบอกว่าถูกร้อยหนึ่งค่าตาปื๊ดไอ้ถูกร้อยหนึ่งครับตาปื๊ด ไม่ต้องกลับเลยว่างั้นผมก็เลยได้มาเก้าพันกว่าเกือบหมื่น
เนาะเนาะ
บอกว่าดีใจด้วยนะพระท่านอาจารย์อาจารย์สอนอยู่โรงเรียนไหนก็บอกโรงเรียนอะไรนะ อะไรพิทยาคมอ่ะ
อ่า
ทางนู้นอ่ะทางไอ้สาแก้วอ่ะ
อืม
แกชอบแกชอบเล่นฮานอยแกชอบฮานอยทุกวัน แกบอกถูกกับตะปื้ดมาหลายรอบแล้วสี่รอบแล้วงั้น
อืม
ฮานอยก็เข้า
ตะเปิดไม่ใช่ไม่ใช่สี่รอบนะตะเปิด
อ่า
ปีนี้แทบจะทั้งปีแล้วนะ
อืม
<laughs> อันนี้เขายังแม่เงินมาจ่ายเลยเนี่ย
อืม
อืม
ถึงเงยอยู่เนี่ยเอ๊ะใครไปก็ไปจ่ายกู
ครับผม นี่แหละครับ
F เอฟ ซี เขาเรียกว่าอาจารย์ปื๊ดเขาบอกอาจารย์ปื๊ด
อ่าอาจารย์เปิด
อ่าตามอาจารย์ปื๊ดให้หน่อยเขาบอก
เขา เรียกอีกอย่างหนึ่งบอกว่าราชาฮานอย
อ่าเอาไว้ให้เขาซื้อเด้อพี่พันก็ให้บอกให้เขาซื้อด้วย
ครับ ครับผม ครับผม
ไปอย่าไปทำเฉยเออ
อย่าไปทำนิ่ง
อย่าไปทำนิ่งเอาไปก็ไปซื้อห้าบาทสิบบาทก็ยังดีสองบาทก็ยังดี
ครับ ครับ
เมื่อวานป้าหนึ่งบอกถูกสามบาทว่างั้น
อืม
เก้าสามได้ยี่สิบเจ็ดได้สองร้อยเจ็ดสิบพอซื้อนมให้หลานนะ
อ่า
แต่มีอยู่คนหนึ่งเอาไปแล้วไม่ซื้อชื่ออะไรพ่อเดือนพ่อเดือนอะไรเนี่ยไม่ยอมซื้อเอาไปแล้วเอาไปเฉยๆ
อ้าวพ่อเดือนก็พ่อเดือนก็จ้ำวัดเรานี่ที่พ่อเดือนน่ะ
เออมาขอไปเฉยๆจะไม่ยอมซื้อ เหรอเขาบอกว่าชื่อพ่อเดือนพ่อเดือนเขาบอกว่า เอาไปแล้วไม่ยอมซื้อเมื่อวานเนี่ย
อืม นี่นะครับตอนนี้สพาโชคเขามากราบนมัสการปู่ชีปะขาวครับ
ก็นั่นไงให้ตัดเอาเองไง
เขามากราบคารวะปู่ชีปะขาวครับตอนนี้ก็ได้พา
เก้าสาม
มาขอพรบารมีจากปู่ชีปะขาวเขามากราบที่ รูปเหมือนปู่ชีปะขาวเนี่ยแหละครับ มาสิมาหาเบิ่งตัวเลขอยู่นี่ก็
ตัดเอาเองแต่ให้เพิ่มไปสองตัวคือ
บ่มีครับมื้อนี้มีแต่
เจ็ดสองกับไอ้นั่นอ่ะเก้า
พวกใบสีพวกนี้ก็เลยบ่มีตัวเลขครับ มองหาตัวเลขไม่เจอวันนี้
ท่านให้เพิ่มไปไม่เกี่ยว
ทุกวันมาตรงนี้จะมีตัวเลขครับ
ถ้าสามตัวก็ตัดเอาเอง
หลายวันก่อนนี่มีตัวเลขอยู่แถวนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับ
สามตัวก็ไปตัดเอาเอง สมมติเขาให้ไปศูนย์เก้าสามใช่ไหมเราก็ไปซื้อเก้าสามสอง
เมื่อนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีตัวเลขก็บ่เป็นหยังดอกมากราบคารวะขอพรบารมีจากปู่ชีปะขาวให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกคนครับ
ซื้อหน่อยไหนก็ได้แล้วแต่ชอบท่านซื้อหน่อยไหนอ่ะ อ๋อซื้อหน่อยธรรมดามันไปออกน้อย
สำหรับงวดที่สิถึงนี่ครับ
วี ไอพี
ก็รอวันที่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็กินแหละ
ครับก็ติดสพาโชคไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสพาโชคก็สิพยายามอัปเดตให้พี่น้อง เฮาได้ฮู้ได้ฟังซุมื้อละครับ เอาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมบางหนึ่งหัน
นี่อยู่หม่องใดเนาะ เบิ่งหม่องนี้ดู
เพิ่นบอกว่าเห็นเลขห้าเจ็ดอยู่แถวนี้แล้วสั่นพี่น้องเอา
แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งดู มีบ่ เห็นบ่
หน้าที่อาจารย์พันว่า
เอาเบิ่งโดนโดน
โอ้เห็นเลขหายเลยพี่น้องโม่งก้งอยู่ครับ
ไปแล้วครับ
เจ็ดกับหาครับโอ้หรือมันเจ็ดหกกับว่าจะเจ็ดหาแล้วไป เห็นคักแล้วนั่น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 เห็นว่านั่นพี่น้องโม่งก้งอยู่เจ็ดหา
เรียกหาตัวใหญ่งาม
เลขห้าสวยครับอ้าวเบิ่งเบิ่งบาทนี่คือจะเป็นเจ็ดสามวะ
ว่า
โอ้ยโอ้เจ็ดสามพี่น้องชัดเจนเลยเจ็ดสาม หันเบิ่งไปโดนเป็นเจ็ดแปดที่จังน้อยนั่นนั่นนั่น
เนี่ยขึ้นหลายตัว
อ๋อให้พี่น้องเบิ่งน้ำโอ้มาหมองนี้คือมุมมุมมันบ่ได้มุมมันบ่ได้มุมฉากมันอยาก
อืมเอา
มุมบ่ดีปานใด
โอ้ครับผม
โอ้นี่นี่มามุมนี่จังดีนี่ เออนั่น แสงได้ครับเจ็ดสามชัดเจนครับเจ็ดสามชัดเจนเจ็ดห้ามาก่อนขึ้นที่หลังในเจ็ดสามครับ โอ้ยแมนคักแล้วเจ็ดสาม
จะตามหาบ่
อาจจะเป็นเจ็ดสามหาก็ได้แต่ตัวนี้มันชัดเจนคือเจ็ดสามเอามาหาเฮกเล่ามึงดู
สี่แด้ผมบ่เห็นเลย
เห็นว่าในจอเบิ่งในจอ
ใส่ในจอเห็นอยู่ครับ
เออในจอเจ็ดสามหานั้นจะมาสี่ให้มูในใส่นอผู้เห็น
ไปแล้ว
ไปแล้ววะ ขอโทษหลายๆพี่น้อง อาสิสี่ให้มาหาเฮงแต่ว่าขันว่างนี่พันสี่บ่ถึงวันผู้นี้ก็ได้
อืมเบิ่งไปกันครับ
เอา โพดอะไร นี่แหละครับท่านผู้ชมคือบรรยากาศณปัจจุบันครับคือ
อ๋อเลขเลขรัฐบาลยังไม่ได้ครับได้แต่เลขฮานอยกับลาว
คือเมื่อนี้แหละครับคือ วันที่แปดในช่วงสายๆเนี่ยนะครับใกล้สิเที่ยงเนี่ยแหละครับ
ฮานอยไม่ใช่เก้าสี่ฮานอยได้ตั้งหลายตัวสี่ห้าหางนู่นน่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยแหละครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากซับสไครบ์
ฮานอยได้มาหลายตัวแต่ลาวได้มาตัวเดียว
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ